อันนี้ตอนนี้คือฝนตกนะคะทุกคน แต่เราจะมี จอมจุ้นตัวหนึ่งนอนตากฝน อุ้ย ไม่รู้ว่าเขาไปนอนตากฝนทำไม พี่เชฟ มันร้อนเหรอคะ ฝนตกนะ โอ้โห ไม่ชอบเล่นน้ำนะคะ แต่ นอนตากฝนไปเลยจ้า นอนตากฝนไปเลยจ้า ฟินไหม ฟินไหม ฝนตกอ่ะ ฟินไหมคะ โอ้โห นอนตากเลยเหรอ โอ้โห ฮะ นอนตากฝนเหรอคะ ฟินไหม ไหนดูแก้มนี่ทำไมแก้มมันหน้าเหมือนมีเชื้อรา เป็นหมามีแก้มมีเชื้อราเหรอตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยใช่ไหม ไหน ไหนขอดูแก้มหน่อย เชื้อราหรือว่าเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้ว อ๋อ สีเหมือนเชื้อรายุมยุมยุมไอ้ยุมยุมยุมไอ้ยุมยุมยุม อืม ตลก นอนตากฝน